มันเราร้อนมากเลย นี่ครับ สวัสดีครับ นี่ให้ดูความร่มรื่นนี่สวนนะฮะนี่สวน
สวัสดีคร
อร่อยมากเลัยสาธุ
บ
ทานเยอะๆนะครับ พี่โทยังไม่มาไม่แน่ใจว่าพี่โทมาไหม ไม่รู้เหมือนกัน
นี่อ่ะนี่แม่มนนี่อ่ะดูโฉมหน้าแม่มนหน่อย
นี่นี่แม่มนผู้จัดสวน
นี
แน่ผู้จัดสวนนะครับผม
เนรมิตเราภายในวันเดียวนะนี่
เสกสวนให้ได้ดั่งใจฉัน
คนเยอะประมาณกี่คนครับแอดโดยประมาณหน่อยครับ
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนครับผม นี่ฮะ นี่ นี่ดูทุกคนนี่พืชไร่พืชสวนเป็นแบบนี้นี่อันนี้นี่ไอ้นี่บอกว่าไปนี่ตัวนี้บอกว่าไป
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่บอกมึงสิไปนี่ <laughs> อีนี่พืชไร่อีนี่สวน
ไม่ไม่เดี๋ยวไปเอง
<laughs> เอาไอ้ปัดไปแล้ว ขึ้นไปได้เลยครับผมเดี๋ยวต่อแถวดูเลยนะ <laughs> เฮ้ยปัดเพื่อน
อ้าวเหรอ
<laughs> กลับมาก่อน
ไม่ทักกูด้วยนะ
มันไปไกลด้วย
เที่ยวกูจะลงคลองแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นหลังบ้านอาจารย์นะครับผมเป็นหลังบ้านนะฮะ
ต่อไปอาจจะขยายพื้นที่นะบอกไว้ก่อน
นี่ฮะ เออ
อะไรก็ไม่แน่ไม่นอน
เออเนี่ยพืชไร่พืชสวนไป <laughs> อีนี่บอกไปอีนี่บอกมึงสิไปนี่เห็นไหมพืชไร่อีกอีกอันนึงเป็นพืชสวน
หนูอาจารย์เซ็นไหมครับ
จ๋าครับผมด้านบนครับ
อ๋อ
ต่อแถวด้านบนเลยครับ
นี่เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเข้าไปเดี๋ยวพาเข้าไป ดูความร่มรื่นนี่จริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีคนตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่สัปปายะมากนะครับอาจารย์จะชอบมาเดินจงกรมนะฮะใช่จงกรมจงกรมะแปลว่ากลับไปกลับมาการเดินจงกรมแปลว่าเดินกลับไปกลับมานะทุกคน
เดินจงกรมนะ
มันก็จะเป็นว่าเวลาเดินจงกรมเขาจะเดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบนี้นะฮะ เหนื่อยด้วยร้อนด้วย ยังอีกนานกว่าจะถึงบ้านอาจารย์ มุกนี้คิดนานไหมเอามาจากชาวบ้านเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ ขาดมะละกอกับส้ม ร่มรื่นมากนะครับผมบ้านอาจารย์นะฮะ
พามาดูสวนคนก็ยังดูแปดสิบลดลง เราก็ยังดูนะ
สวนสวยนะครับร่มรื่นมากนะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเอาพัดลมมาละร้อนว่ะ เอานะฮะเข้าไปในดงกล้วยอุ้ย เข้ามาในดงกล้วยเจอคน นี่ข้างในนี่ก็คือเนี่ยสวนอาจารย์ก็จะไปนู่นเลยถึงนู่นเลยนะครับถึงกำแพงนั่นแหละอันนั้นกำแพงก็เป็นบ้านอาของอาจารย์นะครับ ตรงนี้นะฮะ อุ้ย
สุดตรงไซเกาหลี
บรรยากาศดีเนาะ ลมพัดลมพัดพัดลมพัดลมนี่ฮะสวนนะฮะสวนของบ้านอาจารย์นี่ก็เป็นศาลานี่ศาลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะฮะนี่ฮะ วนมานี่ใครถามถึงห้องน้ำนี่เลยห้องน้ำ อะ
ไม่มีทางออก
เขาออกข้างหน้าครับ
ไม่มีทางออกต้องออกทางเข้านะครับ น่าจะต้องออกทางเข้านะไหนดูซิ นี่ครับรถรถห้องน้ำกรุงเทพมหานครนะครับของกทมเรานะฮะผมออกตัวนี้ไม่ได้เพราะว่ามันปิดทางออก
ไปนำนำ
<laughs> ต้องไปออกทางเข้าเหมือนที่เราบอกเขานั่นแหละนะถ้าใครจะเข้าห้องน้ำนะทุกคน ชวบ แวบขอโทษครับ อ่าอ่ะพอหอมปากหอมคอ พอหอมปากหอมคอ นี่ทุกคนก็รับอาหงอาหารนะครับผมก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
ยังยัง
ฮะ
ไม่เสร็จยัง
เสร็จเลย เดี๋ยวซี่แถวยังอยู่ไง ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลย มีงานอะไรครับมีงานเปิดบ้านคนตื่นธรรมนะฮะวันนี้เปิดบ้านคนตื่นธรรมนะมา มาสวัสดีอาจารย์รดน้ำอาจารย์นะครับเอาอะไรมาให้อาจารย์เซ็นนะได้หมดเลยนะ อ่ะ นี่ครับข้างในก็จะเป็นโรงทานเหมือนอย่างที่เราพาไป
จะถามอะไรที่เอายุ่งอยู่นะ
ครับ ครับ
จะถามเลยนิดนึงว่าเวลาไปเนี่ยมันเป็นที่นั่งทำอย่างนี้หมายความว่าคนแก่จะได้จะได้เข้าใจเวลาไปวันที่ยี่สิบอ่ะ จะได้เข้าใจว่าแปลว่าอะไร แป๊บหนึ่งนะ
หลบทางหน่อยครับหลบทางหน่อยหลบทางหน่อยอ่าหลบทางให้ให้ให้คนเดินหน่อยครับ
เนี่ยเนี่ย
มามามาตรงนี้มาเออ ไหน
เนี่ยแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าเราได้นั่งที่ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเราไปก็เราขึ้นไปนั่งบอกเบอร์นี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก็ไปแจ้งกับไปแจ้งกับแอดมินอีกทีหนึ่งชื่อเรานามสกุลเราเนาะ
แซวแซว
อ๋ออ๋ออย่างนี้นะ
เดี๋ยวไปถึงไปคุยกับแอดมินได้เลยจ้ะจ้ะเดี๋ยวเผื่อที่นั่งมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอเคโอเค
ครับครับคุณป้าครับอนุโมทนาสาธุ
โอเคค่ะรับ
สาธุครับพี่สวัสดีครับโอ้สวัสดีจ้า อุ้ยทำไมทำไม YouTube หล่น
ร้อนป่ะ
อาจารย์ยังไม่ให้เซ็น
อ๋อเหรอ YouTube ดับแฮะ
น่าจะร้อนนะ
ไม่เป็นไรมันยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไหม ไม่อยู่ด้วยขึ้นใหม่
เอาแหลมเข้ามาก่อน
แสดงว่าไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะไม่เป็นไร อุ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้ยขอทางหน่อยจ้าดีโทษทีนะ เออเดี๋ยวมัน ขอบคุณครับ
ไอ้ดีมันใส่ได้นะดูดีป่ะพี่ใส่แล้วปิ้น
เออ
พอดี หุ่นเราไม่เหมาะ
เดี๋ยวผมตั้งค่า YouTube แป๊บหนึ่ง YouTube หล่นนะมันหลุดออกมานะครับไม่รู้เป็นเพราะว่าเครื่องร้อนหรือเปล่านะ
อื้อหือข้างล่าง
ก็
ยังโหดเลยน้องรักเลย
สงกรานต์
เออ
สงกรานต์ บ้านคนตื่นธรรม วันที่สิบสามเมษายนสองห้าหกแปด โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออเครื่องร้อนจริงด้วย มันน่าจะดับเนาะ
ว่าแล้วไปเอาพัดลมมาสิ
อ๋อ เปียกเหมือนไปเล่นน้ำมาครับผมตอนนี้ นี่ บ้านอาจารย์มีที่จอดรถไหมบ้านอาจารย์มีครับแต่ว่าไม่ให้จอด <laughs> ให้ไปจอดที่โรงสีนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีหนองจอกนะทุกคนอยู่ข้างฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีหนองจอกอยู่ก่อนอยู่เอ่ออยู่ข้างๆข้างๆอะไรวะ ข้างๆข้างๆแมคโครหนองจอกเออ นั่นแหละฮะแอดแหลมกินข้าวยังครับทานเรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณลูกศิษย์และ เอฟ ซี ทุกท่านเสร็จพิธีแล้วเดินทางกลับบ้านขอให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคนนะอนุโมทนาด้วยนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนได้เดินทางปลอดภัยนะฮะ เอ๊ะทำไม YouTube มันเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันร้อนนะมันร้อน มันห้อนมันห้อน
อืม เนี่ย สวัสดีปีใหม่ไทยครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนเลยนะฮะ
ใครขึ้นลงปิดประตูให้ด้วยนะคะ
ใครที่ขึ้นมาด้านบนแล้วรบกวนปิดประตูหน่อยนะครับ เดี๋ยวแอร์มันจะออกครับ
มคทายกหมีได้พูดไว้แล้วนะครับผมได้ชี้แจงไว้แล้วนะ
มันก็ทายก
อยากไปจังแต่ไม่มีเพื่อนไปคนเดียวก็ไม่กล้าไปดูในไลฟ์สดได้นะไม่เป็นไรนะครับไม่มีเพื่อนมามา